ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
หายไปจากวงการบันเทิงนางเอกดังถูกปลดเพราะศัลยกรรม เม บัณฑิตาเคลียร์ดราม่าหลังโดนปลดจากนางเอกเพราะศัลยกรรม โดยเมนั้นเป็นนักแสดงสาวสุดแซ่บที่วันนี้เจ้าตัวมาเปิดเผยชีวิตในวงการบันเทิง ยี่สิบ ปีผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่มีพีเคปิยวัฒน์และชมพู่ก่อนบ่ายเป็นพิธีกร พร้อมทั้งขอโต้ดราม่าทำศัลยกรรมหนักจนถูกถอดจากการเป็นนางเอก โดยพิธีกรได้ถามว่ามีคนเมาส์ว่าช่วงหนึ่งเราไปทำศัลยกรรมหรือเปล่าทำให้เปลี่ยนจากบทนางเอกเป็นนางร้าย ซึ่งเจ้าตัวได้ตอบว่าไม่จริง อันนี้ขอเถียงเลย ทุกคนรู้แฟนคลับรู้แต่แม่ไม่รู้ จริงๆเรื่องความสวยความงามชอบตั้งแต่ตอนเป็นนางเอกแล้ว คนก็มาเขียนนู่นนี่นั่นเยอะ แต่จริงๆนะวันนั้นทำแค่อย่างเดียวคือทำคาง แล้วเอาออกเลยซึ่งหลังจากนั้นก็ทั่วไป ตอนนี้ก็มีทำจมูก แต่ทุกคนชอบมาเถียงเมย์ตลอด ชอบบอกว่าเมย์ทำตา แต่จริงๆเมย์ไม่ได้ทำ เราไม่รู้สึกว่าการไปทำสวยมันไม่ได้เสียหาย ถ้าคุณมีลิมิตในการทำ ถ้าคุณทำแล้วคิดว่าเหมาะสม โดยเฉพาะอาชีพที่มันต้องใช้หน้าตา ซึ่งพิธีกรยังได้ถามต่อว่าเรียกเราว่าเสพติดศัลยกรรมได้ไหมเมย์ก็ได้ตอบกลับว่าไม่ค่ะ ทรีทเมนต์นวดหน้าเลเซอร์ อันนี้ทำประจำ แต่ถ้าไม่ได้ทำงานตรงนี้ จะไม่ทำเลยเพราะว่าขี้เกียจมาก เพราะมันเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงิน นั่นเองล่ะค่ะ